ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นเกมนานเลยนะ ผมก็จะมาเล่นเกมบอลบอลหรือคอหรือทออะไรสักอย่าง เอามาเล่นกันเลยนะคะ มันยากมาก ผมเคยเล่นแล้วนิดหน่อยนะ แต่ไม่ผ่านเลย ผมจะมาเล่นให้ผ่านในวันนี้เลยนะคะผม คือคลิปที่แบบผมทรมานนี่คือทุกคนก็ชอบนะ ดออะไรประมาณนี้100วิว มันก็แบบลำบาก ผมเป็นไรเนี่ยผมมาให้แบบ ทำไมต้องแบบมาตัดท้อในชีวิตด้วย อันนี้ยากยากยากมาก เอาต้อง ตั้งจิตให้สงบ ใช่ จะค่อยๆนะ โอเค โอ้ย โอ้ย มันลำบากใจมาก โอเคทุกโอ้ อีกนิดเดียว โอเคได้แล้ว ไปแบบรวดเร็วแบบฟาสต์เลยนะครับทุกคน เย้ มีกล่องเราไม่สนใจ โอเค โอเค เกือบไปแล้ว โอเค ขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆ โอเค เอของมือโปร มือโปร มือทอง มือทองประจำช่อง เอ้ย โอเค โอเค อี โอเค เอ้ย โอ้ โอ้ อะไร โอ้ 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 อีอะโอ มา เยี่ยมเยี่ยมมือทอง มือทอง ไปยังไงวะ เนี่ยผ่านไปได้ไง สอนเพื่อนที่แบบไปกันหน่อยได้ไหม อุ๊ยมีโอกาสโคตรมีโอกาส ใจแล้ว ทรมานจริงๆ อ่ะเราจะใช้วิชานั้นกัน โอ้เอ้ย โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ผล เออ วิชาของครูอ่ะเออ เราต้องใช้วิชานั้นใหม่นะทุกคน โอ้โอ้ อ่ะเพื่อน โอ้ เราต้องทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ไปต่อ มันเริ่มเล่นใหม่เป็นเลยแบบ ความรู้สึกที่แซดมาก เฮ้ย ตะ โอ้ไปก็ อ่ะ จะไม่พูดครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมใหม่เลยนะครับทุกคนโอ้ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกม Evade นะครับทุกคนมันยากเกินไปนะสำหรับเกมที่แล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลย เราอยู่ในโรงพยาบาลผมก็แบบมีฝีมือนิดหน่อยผมก็แบบไม่ได้จะอวยตัวเองหรอกนะ เราต้องไปช่วยผมก็แบบพอแบบศึกษามาได้อยู่นะวิธีที่เราแบบ นี่จะเป็นวิธีของคนฉลาดนะคะก็คือเราต้องไปช่วยคนที่กำลังอันนี้อยู่ อ่ะ นี่เราต้องไปช่วยครับเป็นวิธีของคนฉลาดอ่ะ เราต้องรอก่อนมีคนเราไปช่วยเรา โอเคเพื่อนขอบใจมากเลย อุ้ย เราต้องรีบหนีก่อนเราจะไม่ใช้วิธีคนฉลาดแล้วเราจะใช้วิธีนักล่าแทนเราทุกคนเราต้องเอาตัวเราให้รอดก่อน เฮ้ย เราต้องตายแน่ๆเลยทุกคนวิธีนักล่ามันก็ไม่ฉลาดกัน เราตายแล้วแน่ๆเลย เราต้องไปหาคนช่วยเฮ้ย อยู่นั่น นี่เต็มเลย ช่วยแล้วด้วย ขอบคุณมากเลยเพื่อน ขอบคุณมากๆขอบใจ เราต้องไปช่วยเพราะว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณของเขา อีโคตรเทพเลยฮ่า อ้าวงานเทพเหรอครับพวกเธอก็ไม่ได้จะแบบอวยฝีมือตัวเองหรอกแต่ผมก็แบบโคตรเทพเลยนะครับ คือแบบผมเล่น10ตาชนะเลยนะครับ คือแบบ อยากตึงอ่ะ เอ โอเค งั้นผมไม่รอดอ่ะ เรามาเล่นต่อกันเลยนะทุกคน จะเริ่มในอีก10 วิ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย เราจะใช้วิถีอะไรดีทุกคน ผมได้ว่าผมจะใช้วิถีคนฉลาดแล้วกันถ้าว่าวิถีนักล่ามันไม่ค่อยฉลาด เราต้องคอยดู เราต้องหนีก่อน ตอนนี้เราจะใช้วิถีนักล่า แล้วก็วิถีซ่อนตัวด้วย ดูก่อน อยู่นั่น อยู่นั่น มันอยู่นั่น เงียบๆนะทุกคน มันอยู่นั่นทุกคน โอเค รีบหนีเลย โอเค เราจะรออยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน เราก็จะรอดแล้ว เย่เป็นวิธีของคนฉลาดครับ เออ เราอยู่ข้างบนก็ได้ดิ คือแบบก็ฉลาดดี คือแบบวิถีแบบคนฉลาดอะเนาะ เออ เราก็จะมาแอบในที่ลึกๆเลยนะทุกคน ผมก็จะไม่มาแอบตรงนี้นะคะว่ามันกว้างเกินไป โหวันนี้มีที่ดีๆเลย โอเคเลย โอเค เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เราต้อง ใครก็ได้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอเค โอเคเรารอดแล้วทุกคน เราต้องรีบหนีก่อน เราตายแล้วทุกคน เราต้องสวดภาวนาเพื่อเป๊ะด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยเรารอดเรารอดคือแบบโคตรดวงดีเลย เราตอนนี้เราต้องใช้วิถีป่าเถื่อนนะครับทุกคน เราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะคน โอเค ผมจะมาเปลี่ยนเป็นวิธีคนฉลาดแล้วทุกคน เราจะไปช่วยเขา แต่มันหายไปแล้ว เรารออยู่ตรงนี้ดีกว่าเพื่อชัยชนะของเรา เย้ โอเค ไม่เจอ ไม่เจอ โอเค โอเค โอ้โห Yes, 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 yes. มาแล้วทุกคน โอเค เราจะไปใช้วิถีคนฉลาดนะครับ แล้วเราจะไปให้เขาอะไรนะครับ เอ้ย เราต้องรีบหนีก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องใช้วิธีป่าเถื่อน ในไม่ค่อยออกเลยหรือเปล่า หรือว่ามันมี โอเค เราน่าจะรอดแล้วแหละ มีใครตายหรือเปล่า เย้ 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 เราชนะแล้ว เย้ ฮ่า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  เราชนะแล้วทุกคน เราชนะแล้ว โอเค ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่ออย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ลาก่อน เรารอดแล้วทุกคน บ๊ายบาย